เฮ้ย พี่ไม้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงก็พี่เต้นอยู่
เต้นอะไร นั่นมันเต็นท์นั่นมันเต็นท์
เอาเหรอ
แม่หนูขอซื้อนมได้ไหมหนูอยากกินนม
ดูดีๆสินั่นมันนมหรือเปล่า
โอ๊ยแม่หนูหยิบผิดขอโทษค่ะ ไม่ส่งไปซื้อไอติมหน่อย
ร้านไหน
นี่ไง ไป
แกมองดีๆ มองดี
โอ๊ยทำไมมาขยับได้อะ
ๆ มันไม่ใช่ไอติมแล้ว
โอ๊ยก็นึกว่าไอติม
เขาขายแมวสีไอติมหรือเปล่า
แม่ตัวอะไรอยู่ในน้ำ
ไหนอะลูกไหนไหน
พี่ใหม่กินอะไรอ่ะ
นี่ไงขนม
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่ใหม่ดูนู่นดิ อันนี้ พี่วันในเลื่อนอยู่ฝั่งนี้พี่ โอ้ยบอกแล้วไม่ฟัง
โอ๊ย
เฮ้ยลุงลุงระวังลุงระวังเล่น ลุง
ไม่เหลือแล้ว
เจ็บไหมลุง
ใครอะ
หนูขอซื้อกระเป๋าได้ไหมเดี๋ยวเปิดเทอมแล้ว
ได้เลยลูกหยิบไปเลยจ้า1 ใบ 2 ใบก็ได้ลูก
โอเคแม่ขอบคุณค่ะ
น้องแก้วเป็นอะไรลูก
แม่ช่วยด้วยหนูออกไม่ได้
ออกอะไรไม่ได้อะ
เนี่ยมันติดเนี่ย
โอ้โหแม่ดูละง่ายๆ คือเราเนี่ยจะต้องเอาไปจ่ายตังค์แบบนี้เลยไปจ่ายตังค์กันนะลูกนะ
เลิก
ใช่ไป
เฮ้ยพี่ระวังล้ม You're a queen. โอ้บอกแล้วไม่เชื่อ แม่หนูอยากได้โต๊ะเอาไปนั่งเขียนหนังสือ
นี่แบบนี้ดีกว่านั่งได้เยอะสบายด้วยลูก
โอ้แม่อะ
อุ้ยน้องแก้วเดี๋ยวนี้เลือกไม้แขวนเสื้อจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเหรอลูก
อ๋อเปล่าเลือกไปให้แม่ตากให้นั่นแหละ
แม่ในสนามหญ้าไม่เห็นมีอะไรกินเลย
ฮะสนามหญ้าไม่มีอะไรกิน
ใช่แม่หนูหาหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรกินเลย
งั้นก็หาต่อไปนะพี่ใหม่
จริงหาต่อไปเลย
ป้าลูก ไปไหนหมดของกินเนี่ย
แม่หนูอยากได้แว่นตา
แว่นตาว่ายน้ำเหรอลูกเท่าไหร่ลูก
ใช่255 บาท
โอ้255แม่ว่าเอาแว่นกันแดดไปก่อนเนาะ29 บาท
หนูขอซื้อเสื้อนักเรียนได้ไหม
ได้สิลูกเลือกเลยเลือกกี่ตัวก็ได้
ขอบคุณค่ะแม่
เอ้าพี่แก้ว เกลลี่ธันวามานั่งอะไรตรงนี้ลูก
ก็แม่เลือกของนานอ่ะเลือกเป็นชั่วโมงละนอนได้10ตื่นแล้วเนี่ย
ไม่ขอโทษนะลูกไปกลับบ้านกันไม่ง่วงนอนสรุปไม่ได้ซื้อสักอย่าง
ทุกคนเจออันนี้ที่นานเด็กน่ารักมากเห็นแล้วอยากมีน้องเลยแม่หนูอยากมีน้องอ่ะเตรียมของไว้ละ
โอ้โหที่นอนสีชมพู ถามแม่ยังแม่อยากมีไหมเนี่ยแค่นี้ก็จะปวดหัวอยู่แล้วลูก
แม่หนูขอดินสออันนี้นะใกล้เปิดเทอมแล้วดูดิสวยมาก
ไม่ต้องเอา เอาชุดนี้ไปเลยลูกของแท้ลิขสิทธิ์อย่างหนูต้องเอาของแพงๆหน่อยนะลูก
จัดไปค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนกระเป๋าน่ารักมากเอาไปให้เกลลี่กัน เกลลี่ กระเป๋าน่ารักเอาไหม
เอ๊ะระเหิดเอ๊ะระเหิด
อะไรอ่ะ น่ารัก น่ารัก
เอ้า
โตแล้วก็ใช้ได้
ขึ้นม.1แล้วนะ
อ๋อ เออแม่ลืมไป
แม่ อันเนี้ยแก้ว ส่วนอันเนี้ยแก่แก่
พี่ใหม่น้องแก้วหวีผมหน่อยนะลูก ทุกวันนี้ไม่ยอมหวีผมเลยเราอะดูน้องสิน้องหวีน่ารักมาก
น้องไหนอะแม่
ดูนี่สิ
แก้วแม่ฝากหน่อยแม่จะไปเข้าห้องน้ำ
โอเคแม่ เฮ้ย นมคาปิบาร่า
เร็ว
อะไรแม่
แม่ลืมบอกมันไม่ใช่นม มันเป็นน้ำลายเอเลี่ยนลูก แม่ซื้อไปให้น้อง ฝากนะ ลืมบอก
เกือบกินแล้วเรา